ขอให้ไปเรียนโดยเฉพาะ
สนุกมาก
ได้ยินเสมอ คิดถึงใช่ไหม หรือเสียงใบไม้
ฮะ แม่เลน
ที่ไว้ความอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวเขาหาตังค์ก่อนนะ
แม้ ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ไหนมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้ารอคอยเธอ ฉัน นั่งมองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพราก ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน รักเธอนั้นจากใจฉันได้
ยอด
ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอ ตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรั
หนูรอเพลงสุดท้ายหนูรอเพลงสุดท้ายอยู่ว่าจะร้องหรือเปล่าถ้าเพลงสุดท้ายเขาร้องหนูจะขอถ้าเพลงสุดท้ายเขาไม่ได้ร้องหนูไม่ได้ขอ
นดร์ จะนานแค่ไหน ที่ไหนมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้า
เพลงสุดท้ายยังอ่ะ
ไม่เห็นโน้ตว่ามีเพลงอะไรบ้าง
ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจ
พี่ บอกพี่นันอ่ะเอาแม่เขาไปมอบอะไรได้แล้วจบเพลงเนี้ย
ฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอ ตลอดไป
ไปแล้วไปแล้ว แถมกอดคนนอกใจด้วยทำไม่เหนื่อย อ๋อเหมือนได้คู่จะเอาสอง เดี๋ยวให้มาปางขอ แม่ลินสู้เขา ไม่อายแล้ว แต่จะหลับแล้ว แม่รู้จะมอบอะไรให้
ได้ขอบคุณมากครับ
มาอะไรกับมงกุฎขึ้นได้
โอ้
ไปก่อนเร็วเพลงจะหมดละ
แม่ทุนหัว อยู่เหนือ อยู่เหนือยิ่งเสมอ
น้อมรับ
อืม รักปานแก้วตาดวงใจ ครับรักเหมือนไข่ในหิน
อืม
ครับ
แบงค์หนูมันจะหลุดหมดแล้วแบงค์500
<laughs>
ไปเลยค่ะ หยิบหยิบหยิบ
อ๋อติดเรื่องน้องโบไว้ใช่ไหม